สวัสดีครับ
ผมมารอกินไส้กรอกกับแม่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเก็บกินหน่อยกินไหมอ้าวแม่
อะไรอ่ะ
แม่
เอ้า
รอแม่
แม่ครับมามากินช่วยต่อเลยคร
ครับ
เอั
บ
อ เอาเราจะสวัสดีหรือยัง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่อช่องอะไรครับนี่
วายูครับ
เอ้า
บักลาอีหยัง
ฮัลโหลฮัลโหลวายูชาแนล
เออบักนามาอยู่
หลาวายุจ้าแน่
พอเพชรเป็นพี่น้อง
มาค่ะ พี่น้องค่ะ
เอาเอาเอาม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 า
แซ่บๆน้ำกันจ้า
เดี๋ยวมากันได้พี่น้องเด้อ
ใช่พี่ด้วยเหรอเนี่ย
ใส่พริก
เอาหนูไม่กินหนูก็กินแต่ไส้กรอกไง
นี่ไง
โอเคไหม
โอเคไหม
หนูไม่กินพริก
โอเคเดี๋ยวกินหนูกินไส้กรอก
หนูไม่กินพริก
แม่หยิบให้หน่อยครับ
แม่หยิบให้หน่อยครับมันมีพริก
นี่
มันร้อนนะ
โอ้โห ลูกเบลเลอร์เลย
ดุเบอร์เวอร์เลยแม่
ลูกใหญ่มากเลย
บาด
หักคือ
อ่ะ หนูจะกินได้ยังไงมันร้อน
มันมันร้อนเหรอ
แม่ป่าที่ไหน
ไหนป้าดูดิ
อ่ะกัด
อืม
<laughs>
ไหนป้าดูดิ อุ้ยร้อนโอ้ย นี่พี่น้อง ใส่กรอกนี่ล่ะ
เอ๊ะ
เออเว้ย
หน่วยใหญ่ๆเลยขอหนึ่งได้พี่น้อง
มาแม่จะป้อนหนู
อ่ะ
โอเคไหม
อ่ะ แซ่บ
ยัง
แซ่บ
ยัง ยังไม่ได้กินเลยจะมาแซบได้ไง
แซ่บ แซ่บ
โอ้โห
แซ่บ
เอา เอา กินกับข้าวเหนียว
อืม หอม
อืม เอา โอ้ยกินเองเลย นี่ว่ายุวางไว้ตรงนี้นี่ไส้กรอกไว้อยู่โอเคไหม
ยุบได้ปะ
แซ่บครับ
แซ่บครับอ่ะ
แซ่บ
<laughs> มีของวายุแซ่บครับบอกเป็นไรอยู่
อืม
อืมอร่อยพี่เธอครับมา
อืม
มากินด้วยกันครับ
เฮ้ยเชิญมาครับมากินด้วยกันครับ
อืม
เอา เอา <laughs> นี่ไงนี่ไงของหนู ไม่ร้อนแล้วกัดได้เลย
พอมันกินหมด อือหือ
อือหื อ
แซ่บหลาย
ข้าวเหนียว อือหื
อืม
อ
แซ่บหลาย
อือ หือแซ่บบ่ลวก
ขอบคุณ
ไส้กรอกป๊าป๊ากับแม่แซ่บหลายบ่ลวก
แซ่บหลาย
พี่โซครับ
มาเด้อจ้าพี่น้อง
เสิร์ฟพี่กันแรกก่อนครับ
พี่โซครับมามากินด้วยกันนะแม่
เสียงหน่อยเสียงใหญ่
ไม่อยากไปไหน
ไอ้จับไปหน่อย
เรื่องหนูเอานั่น
เอาเฮียจอย
ไม่เห็นคนแล้วนี่ไม่เห็นคนแล้วนี่ นั่งตึกนั่งนั่งขาปะปานนี่
เออ เอาไปโหลดลุกอ๋อ้
โอ ย
ตายละ
อนละวนเนี่ยพี่น้องมาพี่น้องมา
เอา
นี่กินน้ำกันครับ
ลูกระเบิด
ลูกระเบิดลงเบียร์จัดให้
ลูกโดด กินเลย
อืม
อืม
อืม แบบ
แซ่บ <laughs> ว่าอยู่กินเป็นแซ่บหลาย
อืม
อ่ะ
เอ้า
ร้อนร้อน
แล้วก็เป่าสิลูก
ก็หมดเลยอ่ะ
เออ ข้าวใส่ด้วย
เอา
อืม
ข้าวใส่ด้วยอืม
อืม
บอกท่านผู้ชมนะหน่อยท่านผู้ชมอยู่ข้างหน้านะ
อืม ของง่าเหรอ
นี่ไงท่านผู้ชมดูหนูอยู่
อืม อืม ไอพี่น้องมันมากิน
เราไม่จะไปไหน
ดูแม่จะกินพริกให้ดูนี่
อืม
แม่จะเสียบลงไปเลยนี่
อืม
นี่
อืม
นี่แม่จะ
อร่อยทำได้เลยอ่ะ
แม่จะ
อืม
เสียบลงไป <laughs> อ๋อ นี่
ฮะ
เออโอ้
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่แบบนี้แหละ
เผ็ดนะแม่
สี่ลูกลงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอ้ามันบ่อยากให้กินหลายเด้นี่ ใส่ละ
แม่คะมาถึงแล้วเลย
มันเผ็ดเด้ออะสามหน่วยกับสามหน่วยมาพี่น้อง
อืม
อืม แซ่บหลาย
แม่ก็กินแซ่บเกิน
เอ๋ออ๋อ
อืม
อืม
เอ้ยเอ้ย
อืมอ่ะ ข้าวเหนียว
ขอบคุณครับ
อืม
อืม
คลิปนี้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อยมาก อืม
เอาพริกใส่ป้านะเอาไปนั่งกับแม่ตรงนี้ตั้งแต่พี่วะ พูดนะ ไม่พี่น้อง
อ๋อ
นี่
อืม หนูชอบกินข้าวกับอะไร
ใช่ต่างเขาตั้งค่าเหนือด้วยครับ
อืม
คืออยู่เปลี่ยนเถอะ
ของโปรดใคร
เขาบอกไว้ด้วยครับ
อืม
อืม อืม ให้กินโชว์ใส่กล้องไม่เห็นหน้าหนูเลย
อืม อืม
อืม เผ็ด
แบบข้าวแบบแบบแบบเลย
อืม <laughs>
เผ็ดจริง อืม
อืม
แซ่บอีกอย่าง
อืม ให้ท่านผู้ชมดูอย่างเงี้ยนี่แบบนี้เลย
อร่อยมาก
อืม
แบบนี้เลยนะครับ
อืม
แบบสวยๆว่ะ
แบบสวยๆอืม
อันนี้เป็นไส้กรอกหมูได้พี่น้องเด้อ ไส้กรอกหมู พวกพี่ส้มเผ็ดเนี่ย
มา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 ไม่เห็นตอนแม่น่ะ
ว่าสิมันว่าสิมันกินโชว์พี่น้องมันเผ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยบ่พริกกับเผ็ด อืม
อร่อยมากๆเลยนะคะเนี่ย
ฮะ
อืม
อืม
อืม อืมอะไร อะไรหล่น
มัน
แม่หนู
อืม
แม่ไปหลบเข้าไปแล้ว
อืม อืมผักก็อร่อยกรอบๆเลยนะคะ
ใช่
ลองลองชิมดู อืม
อร่อยไหม
อืม
อืม
อืม อร่อยมากๆค่ะ
อืมอร่อย
อืม
หมูพี่น้อง คอใหญ่ดีนะพี่น้องเด้อ
กินกับข้าวนี่ขอเดียวอิ่มดิ
สิบสองคอ
นี่
แพ็คหนึ่งสองร้อยบาทพี่น้อง
แบบนี้เลยจ้ะ
สมพัก ถุงละห้าสิบบาทพี่น้อง เลยสนใจทักเข้ามาเลยเด้อพี่น้องครับ
แบบ เริ่มเริ่มอ่ะ
อืมเห็นบ่เนี่ย
อืม
ไปห่อเป็นน้ำรส อันนี้คือ หม้ออบอ่าหม้ออบไอ้ ยังก็ว่าหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ หม้อทอดไร้น้ำมันพี่น้อง สีสวย ใช้สีสวยเลย อบประมาณสามสิบนาทีแล้วก็พลิกด้านเอาอีกสิบห้านาทีจบพี่น้อง
อืม อืม
โอ้ยเสียบเพราะว่ามันอยู่ในน้ำแข็งมันมันอยู่ในช่องเย็น ถ้าถ้าปกติน่าจะอยู่ประมาณสามสิบนาทีครับ
อืม
ทักครับใครสนใจพี่น้อง ไปแล้ววันนี้
อิ่มแล้วเหรอ
มากินน้ำ
<laughs> เผ็ดคักวันนี้
เปิดเอง
เบิกไม่ได้
นี่เอาไป ก็อยู่นี่มักก็สายฟ้า มัก
สมผักเข้ากันดิ
อืม เข้ากัน
<laughs>
เอาพริกกับพริกอยู่สวนพี่น้อง ไอ้เนโม อืม
อืม
จับดีๆลูก
อืมเข้า
จับดีๆ
มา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 
อ่ะปิดคลิปเลย
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไส้กรอกหมูเด้อพี่น้องครับสิบสองข้อหนึ่งแพ็ค แพ็คละสองร้อยบาทนะครับ อันนี้คือส้มผักหนึ่งถุงถุงละห้าสิบบาทเลยสนใจทักเข้ามารับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเป็ดเซฟเบอร์น้ำเด้อเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลูกกับเมียขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรไหมครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย